คุณรู้ไหมว่ามนุษย์โบราณย้ายหินหนัก สิบหก ตันกันได้อย่างไร นี่คือเรื่องราวของหินกลมที่ใหญ่ที่สุดในคอสตาริกา หินเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงหินกลมธรรมดา แต่เป็นปริศนาทางโบราณคดีที่กว่า แปดสิบ ปีที่ผ่านมา นักวิทยาศาสตร์และนักประวัติศาสตร์ต่างก็พยายามหาคำตอบ หินกลมในคอสตาริกานี้ หรือที่รู้จักกันในชื่อ Las Bolas ถูกค้นพบครั้งแรกในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เมื่อบริษัท United Fruit เปิดป่าฝนเพื่อทำเพาะปลูก และพบหินกลมขนาดใหญ่เหล่านี้ ซึ่งแต่งเรียบและมีเส้นผ่าศูนย์กลาง ตั้งแต่ไม่กี่เซนติเมตร จนถึงกว่า สองจุดห้า เมตร ทฤษฎีสำหรับต้นกำเนิดและหน้าที่ของหินเหล่านี้มีหลายมุมมอง บางคนคาดว่าอาจใช้เป็นสัญลักษณ์ทางศาสนา หรือเครื่องหมายบ่งชี้เส้นทาง แต่ความท้าทายที่ยิ่งใหญ่คือการย้ายหินหนักนี้ได้อย่างไร โดยไม่มีเครื่องมือที่ทันสมัย นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าคนสมัยก่อนอาจใช้เวลากว่าสัปดาห์ หรือเดือนในการสกัดและกลิ้งหินเหล่านี้ไปมา ภาพที่มองไม่เห็นคือการใช้เรือเพื่อลากหินขึ้นจากแม่น้ำและติดตั้งทางขึ้นลง เพื่อลดแรงกดระหว่างการย้ายปลา หินกลมเหล่านี้ยังสะท้อนถึงความสามารถเชิงวิศวกรรม และความร่วมมือของคนโบราณ เพื่อไม่พลาดสาระดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามเราไว้นะครับ